สวัสดีครับรถคุณเอ๋วันนี้มา เปลี่ยนจอ Android นะครับขยับ จากตัวเดิมขึ้นมาเป็นขนาดจอเก้านิ้วแล้ววันนี้ นะ อันนี้ใส่กล้องรอบคันไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเปลี่ยนจอใหม่แล้วจะเห็นชัดขึ้นแบบไหนบ้างนะครับอ่าสำหรับรถคุณเอนะครับวันนี้ก็ติดตั้งจอ Android เก้า นิ้วเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้กำลังทดสอบ จี พี เอส กันนะครับก็ถือว่าโอเคนะ ก่อนอื่นก็ติดตั้งมาตอนนี้ คันนี้เนี่ยที่มันไม่ ไม่ค่อยบัง ชุดปุ่มแล้วก็ช่องแอร์เพราะว่าเราเลื่อนหน้าจอกระเถิบลงมาแล้วก็แหงนขึ้นกันนะครับ มันก็จะเป็นองศาเงยขึ้นกว่าปกตินะแต่ก็ไม่ได้บังปุ่มแอร์ข้างล่างนะ อันนี้ถ้าดูชัดๆด้านข้างจะเห็นว่าด้านบนชิดแต่ด้านล่างเงยออกมานะครับ อ่าตัวนี้ก็ทำให้ ไม่บัง ช่องแอร์ข้างบน แล้วก็ ไม่บังปุ่มนะ ก็อันนี้ก็จะเป็นแนวที่ พอดีกับตัวรถนะครับ อ่าอันนี้ใช้หน้ากากตัวเดิมได้นะ โอเค อันนี้เราก็โหลดแมปแผนที่ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับเรามาขยายดูกันนิดนึง อ่าอันนี้เขาก็จะ ดึง รายละเอียดขึ้นมาโชว์นะ ว่าตรงนี้ใกล้ๆแถวนี้มีอะไรอยู่บ้างนะ อ่า ก็พิกัดที่อยู่ตอนนี้ก็คือ เจ ซี เอ็ม นะครับคือที่เราอยู่ปัจจุบัน เนาะ ถ้าเปลี่ยนวิว เป็นวิวดาวเทียม ก็สามารถกดเลือกขึ้นมาได้ครับ ก็จะเป็นภาพหลังคาบ้านเลยตัวนี้ นะ ก็เป็นวิวภาพมองจากดาวเทียมลงมานะครับ แต่ลักษณะแบบนี้ ก็อาจจะเปลืองแบนด์วิดท์อินเทอร์เน็ตเพิ่มขึ้นเนาะ ถ้าอยากให้ ประหยัดเน็ตก็ใช้เป็นลักษณะเป็นแผนที่ลายเส้นนะครับ ก็โอเค เปิดที่อยู่นะครับ อันนี้เราเปิดตำแหน่งแล้วก็ หุบจอลงไปกันนิดนึง ชึบ โอเค ตัวนี้เป็น เอ็ม แม็กซ์ เก้า นิ้วนะครับ ตัวแรมสอง รอมสิบหกกิก นะ ก็ ใช้งานปกติได้ครบทุกอย่าง ทีนี้ เรามาดูตรงนี้นะครับ เมื่อกี้เรามีเปิดแอปนู่นนี่นั่นใช่ไหมครับ ตัวนี้ถ้าเราจิ้มแช่ไว้มันจะมีสีเทาขึ้นสองฝั่ง ลากไปครับแล้วก็ปล่อย ก็จะเป็นการเล่นสองหน้าจอ นะ อ่าประมาณนี้ นะครับมันจะเป็นการเล่นพร้อมกันสองหน้าจอแบบนี้ได้ สมมุติว่าเมื่อกี้ถ้าเราเปลี่ยนใจ เราไปเปิด นำทางหนึ่งอัน นะครับมันก็จะไปโผล่ข้างนู้น ข้างนี้ก็ เล่นเพลงข้างนู้นก็นำทางประมาณนี้เนาะ อ่า โอเค เรียบร้อยครับเดี๋ยวคุณเอมีอะไรอยากจะลองใช้อีกกระเป๋าเอ่ย
ไม่มีหรอก <laughs> จะมีเดี๋ยวมาก็บางเทอมต้องมาอีกต้องมาหาอะไรทำอีกครับ
<laughs> เดี๋ยวก็มีอย่างอื่นทำอีกเรื่อยๆเนาะ
ครับ
โอเคครับ งั้นวันนี้เดี๋ยวจบรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ อ่า อันนี้รถคุณเอก็ใส่ Android เสร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการจะเอารถมาทำนะครับแล้วก็ยังไม่มีพิกัด ก็สามารถเสิร์ช ใน Google Map ได้เลยนะครับ JCM Product and Service นะครับแล้วก็จะมีแผนที่ขึ้นมาให้นะครับ อ่า เหมือนเดิมครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ออกมานะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ